ลักษณ์เลยนะคะบอกเลยกลางคืนนะคะใบเขาจะหุบขึ้นบนนะคะเด็กๆเขาจะชอบบอกว่าต้นนี้แหละที่ชีเมโจไดชอบนะคะเป็นต้นไม้นำโชคช่วงนี้นะคะทุกคนค่ะเอาไปตั้งไว้บนโต๊ะทำงานได้เอาไปตั้งไว้ ตามร้านอาหารคาเฟ่อะไรแบบนี้นะคะ ต้นผีเสื้อราตรีนะคะเป็นไม้ที่เอกลักษณ์เลยนะคะบอกเลยกลางคืนนะคะใบเขาจะหุบขึ้นบนนะคะกลางวันใบจะแผ่เหมือนผีเสื้อแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะเป็นไม้ที่อยู่กลางแดดจัดถึงแดดรำไรนะคะไม่ชอบน้ำเยอะเกินไปน้องเขาดูแลง่ายนะคะแต่ว่าหาซื้อยากนิดนึงนะคะนานๆได้มาทีนะคะที่สำคัญยังมีดอกสีขาวเล็กๆน่ารักน่ารักให้ชื่นชมด้วยนะคะใครที่ชื่นชอบก็หาซื้อไปเลี้ยงดูนะคะเป็นไม้น่ารักไม้สายแปลกค่ะผีเสื้อราตรีฝากไว้ในใจอีกหนึ่งต้นนะคะสวยน่ารักสะดุดตาค่ะ ต้นนี้นะคะเขาชื่อว่าต้นเพ็งพวยนั่นเองนะคะน้องเขานะคะจะมีหลายสีมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีชมพูสีแดงสีเหลืองสีโอรสเรียกกันได้ว่ามีเกือบสิบสีนะคะและที่สำคัญนะคะน้องเขาชอบอยู่กลางแดดจ้าจัดเลยนะคะทุกคนค่ะเน้นย้ำว่าจะต้องอยู่กลางแดดจัดเท่านั้นนะคะแน่แน่แน่ที่สำคัญเด็กๆเขาจะชอบบอกว่าต้นนี้แหละที่ชีเมโจไดชอบนะคะกินวันเดียวตายหายเกลี้ยงหมดเลยคือต้นนี้เลยนะคะคุณขาที่สำคัญนะคะการรดน้ำของน้องเขาก็วันละครั้งก็ได้นะคะถ้าสำหรับพื้นที่แดดไม่จัดมากนะคะรดวันละครั้งจ่อลงไปเลยนะคะเป็นต้นไม้ที่ติดว่าอายุสั้นนิดนึงแต่ไม่สั้นมากนะคะสั้นกลางๆนะคะทุกคนค่ะอ่ะใครที่ชื่นชอบไม้ดอกเพิ่มความสดชื่นสดใสนะคะแนะนำเลยนะคะต้นเพ็งพวยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เป็นต้นไม้นำโชคช่วงนี้นะคะทุกคนค่ะเอาไปตั้งไว้บนโต๊ะทำงานได้เอาไปตั้งไว้ ตามร้านอาหารคาเฟ่อะไรแบบนี้นะคะต้นเปปเปอร์หยกตัวนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่ดึงดูดเรื่องโชคลาภเรื่องการเงินการงานนะคะคุณค่ะเพราะใบของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะแล้วก็สีเขียวมันหยกนะคะเพราะหยกนะคะจะช่วยเรื่องการเงินและก็การงานนะคะใครยังไม่มีทีรีบสั่งซื้อด่วนๆเลยนะคะเปปเปอร์หยกนะคะเอาไปตั้งเป็นต้นไม้คู่บุญไว้บนโต๊ะทำงานนะคะลองดูนะคะคนถามเยอะสุดช่วงนี้ คนถามเยอะสุดคนถามเยอะสุดจริงๆ
Watching me, they watching me, they watching me.